คลิปนี้เขากับ ขึ้นมาเที่ยวเขายายเที่ยงนะครับ ตรงบริเวณ เขื่อนบนลำตะคองนะครับ จุดตรงนี้ก็ถือว่า สวยงามมากๆนะครับเราสามารถมองขึ้นมาเห็นกังหันลมนะครับนะครับ อุ้ยบรรยากาศมันอยู่เมืองนอกเลยนะครับนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ นะครับ เบิ่งเอานะครับ ว้าวความสวยงามเราวันนี้เราจะมาชมตอน พอไงชมตะวันตกดินแหละครับชมดวงอาทิตย์ตกดินนะครับ จุดที่เขายายเที่ยงนะครับ นะครับเบิ่งน้ำกันเลยนะครับ นะครับเบิ่ง น้ำกันเลยนะครับนะครับเบิ่งกังหันลมนะครับ นะครับ โอ้วันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ วันนี้นะครับ เราจะหาหม่องจอดรถกันเด้อครับ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถกันเด้อครับเราก็ติย่างกันไปนะครับที่ค่อยเดินกันไปนะครับ อันนี้เขาหาหม่องจอดรถได้แล้วนะครับวันนี้ก็เขาก็สิเดินกลับไปนะครับ ไปเบิ่งชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ นะครับมื้อนี้นักท่องเที่ยวก็มาหลายนะครับนะครับ อุ้ยบรรยากาศดีมากๆนะครับบอกเลยนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ เขาก็จะเดินกลับไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ชมน้ำกันไปเลยนะครับ นะครับ อู้มื้อนี้ก็ถือว่า หนาวเย็นนะครับ เข้าอากาศหนาวแล้วนะครับ
ติดต่อสอบถาม
นะครับ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยที่งานประชาสัมพันธ์ของเรา
เขาก็สิย่างชมไปนะครับมื้อนี้โอ้ถือว่านักท่องเที่ยวหลายนะครับ
นะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ย่างเอาแล้วครับก็ได้ feel ครับสิเดินเอานะครับ เพราะว่าเดี๋ยว
เชิญนะครับมา
อู้ครับนักท่องเที่ยวหลายนะครับ ตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะครับเหมือนอยู่นิวซีแลนด์เลยนะครับ นะครับชมกันเลยนะครับ ก็จะย่างไปเรื่อยๆนะครับ บ่ขี่รถนะครับ นะครับโอ้ยบรรยากาศยามแลงนะครับบอกไว้ครับ เราจะเดินไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ย่างไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวหลายนะครับมื้อนี้ครับ นะครับพายางเล่นไปนำกันเลยนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้บ้านนะครับอยู่ใกล้บ้านเรานะครับเราสามารถมาชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศดีๆนะครับเนี่ยครับชมนำกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกังหันลมนะครับ กังหันลมนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวก็สิพายางเล่นไปเรื่อยๆนะครับ นะครับไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ
หล่อเลย
วันนี้นักท่องเที่ยวก็หลายนะครับเนี่ยครับ ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ครับหนาวพร้อมนะครับเนี่ยครับอากาศกำลังหนาวเลยนะครับ นะครับ อากาศรู้สึกเย็นนะครับเย็นเย็นแล้วนะครับนะครับเพราะช่วงค่ำๆนะครับเราจะไปชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะครับ ชมพระอาทิตย์ตกดินที่เขายายเที่ยงนะครับ โอ้ยครับบอกเลยครับบรรยากาศครับ นี่นะครับ มาชมเอาครับว่าสิสวยงามขนาดใดนะครับ นะครับ พอดีเขาก็มาทัน พระอาทิตย์ตกดินนะครับ นะครับถึงแล้วครับย่างไปเรื่อยๆนะครับย่างไปเรื่อยๆครับวันนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็หลายนะครับ ครับพอดีเป็นวันหยุดนะครับมื้อนี้เป็นวันหยุด มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับเป็น คือนักท่องเที่ยวมา อากาศก็หนาวเย็นนะครับ ครับ นะครับโอ้ยสวยงามนะครับ ทั้งช่องก็มาหลายเที่ยวแล้วล่ะครับเที่ยนี้มาเอาตะเวนตกดินที่เขายายเที่ยงนะครับ เราต้องเดินทางกลับบ้านอีก300 กิโลนะครับ <laughs> ด้วยรถจักรยานยนต์นะครับ นะครับ สมมติครับยางสมกันไปนี่แหละครับ นะครับโอ้ยบรรยากาศครับ ย่างไป นะครับ
อะไรนะ
วันนี้ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ชมพระอาทิตย์ตกดินอยู่เขายายเที่ยงนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ เขาก็ระมัดระวังนะครับแบบนี้ นะครับ วันนี้เราจะชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ เนี่ยครับ สวยงามนะครับ นะครับเราเบิ่งว่าสิสวยงามขนาดไหนนะครับพระอาทิตย์ตกดินนะครับ โอ้ครับวันนี้ครับ
ฉันก็ผอม ฉันก็ผอมเพราะฉันรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับฉัน เพราะฉันอยู่บ้านหลังเดียวกัน
นะครับ หนาวนะครับอากาศถือว่าเย็นนะครับวันนี้ครับ ก็เริ่มสิเข้าหน้าหนาวโอ้ยครับเบิ่งนะครับ วันนี้เราจะชมพระอาทิตย์ตกดินก่อนนะครับ อากาศมันอยู่ ประเทศนอกเลยนะครับ โอ้ นี่สวยงามนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับเนี่ยครับจบคลิปส่ำนี้แล้วครับเนี่ยครับ สวยงามนะครับเบิ่งรอบทิศทางเลยครับสวยงามมากๆนะครับ นะครับ เบิ่งกันนะครับเดี๋ยวครับ สวัสดีครับ